ไปดูวิธีการผัดกันเลยจ้าไม่ยากเมนูนี้เดี๋ยวมาดูเลยว่าแม่จะผัดมีวิธีผัดยังไงนะจุดแก๊สเลยเดี๋ยวจะปึ๊ดเดี๋ยวจะปัด นี่ช่วงรอ แม่มีเรื่องเล่าวันก่อนแม่ขึ้นแท็กซี่แม่ไม่จ่ายตังค์
อ้าวแล้วเขาไม่ด่าเหรอ
โอ๊ยด่าทำไมเขาจ่ายตอนลงสิโอ้ แค่นี้แหละ <laughs> นี่ใส่น้ำมันไปเลยนะ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะลูกเนี่ยไฟกลางก่อนนะตอนแรกไฟกลางก่อนใส่กระเทียมลงไป หนูอย่าใส่ไฟแรงนะตอนกระเทียมอ่ะอย่าใส่แรงนะไฟอ่ะ
Okay.
ช่วงที่รอกระเทียม หนูก็หั่นมาปรุงรสไว้เลย ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลาไว้ ใส่น้ำตาลไว้ เนี่ยกระเทียมก็เหลืองพอดี ใส่ไข่ หนูต้องปรุงเครื่องปรุงลงไปในนี้ก่อนนะลูกปรุงทุกอย่างลงไปน้ำซุปใส่ลงไป น้ำซุปไม่ต้องใส่เยอะนี่ หนูปรุงรอไว้เลยไข่เวลาตีลงไปแล้ว หนูค่อยๆอย่างนี้มันนะ ห้ามอย่างนี้เลยนะอันนั้นไว้สำหรับผัดข้าว นี่เห็นไหม ให้มันแค่นี้พอไม่ต้องสุกมากหนูใส่อันนี้ลงไปเลยแล้วเปิดไฟแรงสุดเลยนะนี่ เปิดไฟอย่างนี้เลย กลับขึ้นมาอย่างนี้ หนูปิดฝามันว้าว น้ำซุปใส่นิดหน่อยเท่านั้นเปิดไฟแรงๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วปิดฝาเลยแค่นี้เสร็จแล้ว
Okay.
ใบเหลียงผัดไข่ของแม่เสร็จแล้ว นี่ตอนแรกๆมันจะเป็นไงนี่หนูก็อันนี้ เสร็จแล้วผัดนานไม่ได้นะผักสลดเกินไป เห็นไหมสีแม่สวยงามตามท้องเรื่อง เทคนิคการผัดเมื่อกี้แม่ต้องใช้ความไวอ่ะผัดไปพูดไปไม่ได้หนูก็คือพอเราลงเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วในใบเหลียงผัดไข่ให้ได้สุกแค่ 80% อย่าสุกมากกว่านั้นนะเดี๋ยวไข่กับมันไม่จับใบเหลียงบ้างหนูก็ใส่ปุ๊บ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 คนปิดปั๊บ2 นาทีออกมาเป็นงี้เลยน่ากินเห็นปะ
Okay.
ถ้าเกิดหนูไม่มีฝาไม่ปิดก็ได้กินเลยเฉียวๆผัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรากินเองแต่ถ้าเป็นร้านอาหารหรือทั่วไปหนูต้องทำแบบนี้นะเพราะว่ามันจะเขียวนานลูกค้าสั่งมานั่งคุยกันไปอะไรกันไปก็ยังเขียวอยู่เขียวไป3 ปีอะแม่บอกเลยแม่ผัดอย่างเงี้ยเขียวไป3 ปีจบแล้ว